วันนี้พามาทำน้ำยาล้างจานกันอีกแล้วจ้า เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ต้องทำใหม่ค่ะ เพราะน้ำยาล้างจานของเราหมดพอดีจ้า เป็นมะกรูดของเราเองนะคะ เอามาล้างก่อนจ้า วันนี้เราใช้มะกรูด 3 กิโลแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นได้เลยนะคะ
มี
ไม่ต้องเป๊ะๆหรอกค่ะ
คะ
เพราะว่าเราทำใช้เองเราไม่ได้ไปขายให้ใครนะคะตามแต่ใจเราเลยจ้า
ค่ะ
การหั่นนี่เราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดเลยจ้าใส่ถุงมือก็หั่นจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ
จ้า
เป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะ
คะ
ไม่ใส่ไม่ได้เลยจ้า บอบบางเกิน ผิวเรา เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยจ้า เราก็จะเอาเข้าไปต้มนะคะ เมื่อก่อนตอนเราต้มเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ เพราะไม่อยากให้กลิ่นหอมๆเขาออกไปไหน แต่วันนี้ไม่ปิดจ้า เปิดไว้อย่างนี้เลย อยากออกไปไหนก็ไปเถอะหมายถึงกลิ่นเขานะคะ
หมาย
อยากออกไปไหนก็ไปเลยจ้า
เพราะว่า
เราขี้เกียจเปิดขี้เกียจปิดฝาหม้อค่ะ ต้มเป็นชั่วโมงละค่ะเละๆแบบนี้เลยจะได้คั้นและกรองง่ายๆนะคะ
เรา
วันนี้เราข้ามขั้นตอนการกรองค่ะ
คะ
เพราะเวลาเราไม่พอมะกรูดที่เรากรองแล้วจะได้น้ำประมาณ
ค่ะ
7 ลิตรนะคะ นี่คือเกลือป่นที่ใช้ทำกับข้าวนะคะจำนวน 1 กิโลขาดหรือเกินก็ไม่เป็นไรจ้า
จ้า
ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แล้วแต่เราเลยไม่ต้องเป๊ะๆหรอกค่ะ
เลย
เพราะเราทำเองใช้เองจ้า กวนให้เข้ากัน นี่คือ N70 นะคะ สารที่ทำความสะอาดและทำให้เกิดฟองค่ะใส่หมดถุงนี้เลยนะคะ 1 กิโลพอดีค่ะ สั่งซื้อที่ร้านค้าออนไลน์นะคะ กิโลละ 70 บาทเองจ้าเราสั่งนะคะ
ลา
เราจะสั่งทีนึงหลายกิโลเลยค่ะ เพราะเสียค่าส่งทีเดียวเลยจะมีความเหมือนวุ้นมากๆเลยนะคะ
เขา
เขาก็จะกวนยากนิดนึง ก็ต้องเอาออกให้หมดค่ะ เสียดายติดถุงเนาะ สังเกตได้นะคะ N70 เขาจะเหมือนวุ้น เขาจะแตกตัวยากจะลอยอยู่นะคะ เราก็ต้องกวนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้นะคะ เพราะไม่งั้นเขาจะไปอุดตันขวดน้ำยาล้างจานตอนที่เราเทใช้นะคะ N70 แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็ข้น บางทีก็เหลว แต่อันเนี้ยมีความเหลวกวนง่ายกว่าค่ะ กวนกวนกวนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วจ้าแบบนี้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ กรอกใส่ขวดกันจ้า ได้หลายขวดเลยจะใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ มีความหอมของมะกรูดชื่นใจมากๆตอนที่เราใช้นะ ถ้าเราทำใช้เองแบบนี้ได้นะคะ
นะคะ
จะไม่อยากซื้อน้ำยาตลาดมาใช้เลยจ้า เพราะว่ามีข้อดีแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดๆเลย ผลไม้ที่มีความเปรี้ยวทำได้หมดเลยนะคะ
เลย
ความเป็นกรดของผลไม้จะทำให้ล้างคราบไขมันได้สะอาดหมดจดจริงๆค่ะ